ความล้มเหลวจะไม่บังเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณทำสามข้อนี้ แต่มันอาจจะบังเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่กดหัวใจตรงนี้ให้ผม กดยัง โอเคคำว่าล้มเหลวเป็นเพียงสถานะชั่วคราว แต่ถ้าคุณยอมแพ้ มันจะกลายเป็นเรื่องถาวร วิธีปิดประตูความล้มเหลวมี สาม ข้อดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง เชื่อเมื่อคุณมีความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ โฟกัสที่เป้าหมาย และคุณจะเริ่มเห็นและเริ่มหาทางออกของปัญหานั้นได้ ข้อที่ สอง ทำ อย่าคิดจำลองเหตุการณ์อยู่แต่ในหัวของคุณ ไม่มีใครคาดการณ์อนาคตได้ ขอให้แค่ลงมือทำ มันอาจจะพลาดบ้าง แต่อย่างน้อยคุณก็รู้แล้วว่านั่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง สาม จงดีใจแม้เมื่อเดินไปได้แค่หนึ่งก้าวหรือแม้แต่คุณทำมันพลาด เพราะอย่างน้อยคุณก็กำลังออกจากจุดสตาร์ทแล้ว และนั่นคือการสั่งสมประสบการณ์ของคุณ ไม่มีนักกีฬาโอลิมปิกคนไหนไม่เคยแพ้ แต่เพราะพวกเขาไม่เคยยอมแพ้จึงทำให้เขาชนะในที่สุด ฟังคลิปนี้แล้วคุณจะไปทำอะไร คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ